สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูการปลูกมันเทศนะคะ หรือภาษาอีสานเรียกมันแก้วค่ะ ปลูกเป็นพืชคลุมดิน ปลูกรวมกับต้นไม้อย่างอื่นก็ได้ค่ะ ก่อนจะเก็บเราก็ต้องรดน้ำก่อนนะคะ ให้ดินชุ่มนะคะ เพราะว่าดินที่ปลูกบริเวณนี้เป็นดินทรายค่ะ
นี่ค่ะ โอ้โห โอ้ เง่าที่ปลูกตอนแรกเลยนะคะ จะให้ดูค่ะ ให้ดูค่ะ ให้ดูชัดๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้หัวเง่าที่เราปลูกตอนแรกเลยค่ะ เขาเรียกว่ามันญี่ปุ่นเนาะ ดินนี่จะเป็นดินทรายค่ะ ดินทรายนี่มันก็จะยากหน่อย คือมัน <laughs> อันนี้เราลดนะ มันแข็งนะคะ เห็นไหมขนาดรดน้ำข้างล่างมันยัง ไม่นั่นเลย นี่ค่ะ โอ้ยอันนี้ยังเล็กอยู่ เอาไว้ก่อนดีกว่า ไว้ก่อนดีไหม ตัวนี้มันหักแล้วไป นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะคะ นี่ โอ้โห เห็นไหมคะ ให้ดูชัดๆค่ะ น้ำฉีดโผล่เลยค่ะ อันนี้จะเป็น มันเหลืองนะคะ ที่เอามาปลูกมีมันเหลืองกับมันขาวค่ะ นี่ค่ะ เราลด ไม่รู้ว่ามัน ลืมปลูกไปแล้วก็ลืมค่ะ อันนี้ใต้ต้นอะโวคาโดค่ะ มันจะได้ประโยชน์หลายอย่างด้วย ลดอะโวคาโดก็ลดมันด้วยนะคะ จนลืมว่าเอามาปลูกได้4 เดือนแล้วอุ๊ย รถมันโผล่ก็เลยรู้ว่ามันของเรามัน เก็บได้แล้วค่ะ นะคะ เดี๋ยวจะตัดออก นี่ค่ะ นี่นะคะ หัวนี้ก็ใหญ่ ปลูก มะเขือ ตรงนี้ด้วยค่ะ นะคะ ดินทรายแล้วรดน้ำบ่อยมันก็จะโอเคอยู่ค่ะ โอ้โห ใหญ่มากเลยค่ะ ห่อเล็กก็จะเอาไว้ก่อน ให้มันขึ้นต่อไป <laughs> โอ้ เดี๋ยวค่อยล้างเนาะ เป็นแมง อันนี้เอาไว้ก่อน ตรงที่รากมันหยั่งลง เพราะว่ามันเป็นเครือไปเรื่อยๆไงเราก็ดูที่มัน หยั่งลง คงจะหมดแล้ว นี่นะคะเดี๋ยวจะเอาไปล้างก่อนค่ะ อันนี้สองเง่านะคะ ขุดแล้วเราก็ถมต่อค่ะ ถมมันขึ้นต่อ เราก็ใส่น้ำหมักอินทรีย์ของเราด้วยนะคะฮอร์โมน เวลามาลดต้นไม้อื่นมันก็ได้ลดหมดค่ะ ถมก่อนนิดนึง ค่ะเดี๋ยวจะพาไปล้างนะคะได้เยอะไหม
นี่นะคะมันของเราได้แค่นี้ค่ะเราก็ล้างให้สะอาดนะคะปลูกง่ายๆค่ะลองปลูกดูนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเจอกันคลิปใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ